สวัสดีครับ ช่องสาระพันธุ์ไม้ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาพบกับ ต้นม่วงมงคลนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับเพื่อนๆสังเกตดูครับ ดอกเขาจะเป็นสีม่วงครับ ชื่อของเขาคือม่วงมงคลครับ ทูใบเขาจะเป็นแหลมๆแบบนี้นะครับ กำลังออกดอกสวยเลยครับหน้านี้ครับนี่ครับ ดอกเขาครับ ดอกเขาจะเป็นสีม่วงสดเลยนะครับ สวยมากครับเพื่อนๆเห็นไหมครับม่วงมงคลครับเพื่อน นี่ครับ ดอกเขา นี่กำลังจะบานเลยครับเพื่อนๆนี่ครับอันนี้คือดอกที่กำลังจะบานนะครับเพื่อน นี่ครับม่วงมงคลครับปลูก เป็นไม้มงคลครับเพื่อนๆฟังชื่อก็รู้แล้วครับว่าม่วงมงคล ปลูกไว้ในบ้านนะครับ ผู้อยู่ก็จะ ร่มเย็นเป็นสุขนะครับ สวยงามเพื่อนๆนี่ครับ อันนี้ต้นเริ่มใหญ่แล้วนะครับ นี่ครับเขาเริ่มออกดอกแล้ว นี่ครับดอกเขาครับ นี่ครับ ต้นเขาสูงได้ สองถึงสาม เมตรเลยนะครับ นี่ครับใบแหลมๆครับ ดูตามต้นเขาครับต้นเขาเป็นแบบนี้ลักษณะต้นเขานะครับ เป็นไม้ไม่ใหญ่มากครับเพื่อนๆ นะครับ แต่เวลาออกดอกแล้วสวยครับนี่ครับ นี่ครับเราเอาเขาออกดอกแล้วครับ เห็นไหมครับ ดอกเขาสวยเลยครับ นะครับ อันนี้คือต้นม่วงมงคลนะครับ ปลูกไว้เป็นมงคลแก่บ้านครับเพื่อนๆบ้านใคร นะครับ หามาปลูกที่บ้านได้เลยนะครับ สวยครับ เวลาเขาออกดอกแล้ว สวยมากครับ การขยายพันธุ์ก็ใช้วิธี ตอนกิ่งนะครับเพื่อน นะครับ กิ่งตอนนี้ก็เป็นกิ่งตอนมาปลูกนะครับ นะครับ ต้นใหญ่ครับตรงนี้เริ่ม จะออกดอกแล้วนะครับ นะครับ นี่ครับเริ่มนี่ครับดอก เขาบานสวยมากเลยครับเห็นไหมครับ อ่าต้นนี้กำลังจะบานกันเพื่อนดูครับโอ้โหต้นนี้ ดอกตูมเต็มต้นเลยครับเพื่อนนี่ครับ เห็นไหมครับเพื่อนสวยงามครับ ดอกตูมเต็มต้นเลยนะครับนี่นี่ครับ เขากำลังจะ บานเป็นดอก ม่วงมงคลนะครับ สวยงามกันเพื่อน ลักษณะใบเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ ดูใกล้ๆครับใบเขาจะแหลมๆนี่ดอกเขาจะตุ่มๆครับเพื่อนๆ นะครับปลูกไว้เป็นมงคลแก่บ้านครับ ถ้าเพื่อนคนไหนมีข้อสงสัยอะไรก็ฝาก ถามใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ผมตอบได้ผมก็ยินดีตอบให้ครับ เพื่อนๆ อย่าลืมเพื่อนๆชอบก็กด ติดตาม Subscribe ให้ช่องสาระพันธุ์ไม้ด้วยนะครับ มีพันธุ์ไม้ดีๆมาแนะนำเพื่อนๆให้ปลูกที่บ้านครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ